รีวิวนะครับ DIY ถังแรงดันขึ้นมา การ แก้ปัญหาตรงนี้ก็คือปั๊มเนี่ย พอเราใช้น้ำน้อยๆมันจะตัดทีตัดทีตึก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 ซึ่งจะทำให้นี่ pressure switch เสียหายได้นะครับ อันตรายต่อตัวปั๊มแล้วก็การกินกระแสไฟนะครับ มันจะค่อนข้างกินในแอมป์ที่สูง ในการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ทีนี้เราก็จะ ทำเป็นถังพักแรงดันขึ้นมา เพื่อที่ให้แรงดันในระบบอ่ะมันเยอะขึ้น ปั๊มจะ ตัดการทำงานที่2บาร์แล้วก็ลงไปที่1บาร์ปั๊มถึงจะทำงานครับ ทีนี้เมื่อแรงดันในระบบ ต่ำลงปั๊มก็จะทำงาน แต่ทีเนี้ยอันนี้ที่ทำก็คือเพิ่ม ระบบให้มีเลนส์ระหว่าง1บาร์ถึง2บาร์ ให้มันมีระยะกว้างขึ้นนะครับ การเปิดใช้น้ำน้อยๆมันก็ค่อยไหลลง จนกว่าจะถึง1บาร์ปั๊มก็จะทำงาน แต่จะมีข้อด้อยก็คือ ใช้ไปสักพักน้ำจะขึ้นมาเต็ม ก็เลยต้องทำ อันนี้ผมใช้เป็น4หุ่นนะครับ4หุ่น เกลียวนอกเกลียวในทากาวเจาะรูนะครับ อันนี้ก็เวลาปล่อยน้ำ ข้างล่างก็จะเป็น1นิ้ว 1 <coughs> นิ้วนะครับ อันนี้เวลาใช้ปล่อยน้ำแล้วก็ฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวรอติดตามว่า จะใช้ได้นานแค่ไหนกว่าน้ำจะเต็ม หรือระบบเพิ่มถัง พักแรงดัน จะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใด เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ นี่นะครับ ปัญหาก็คือ อันนี้บ้านชั้นเดียว บ้านชั้นเดียว เวลาเปิดฝักบัวนะครับ แรงดันน้ำอ่ะ มันจะ ค่อนข้างที่จะใช้น้อย แล้วทีนี้จะทำให้ปั๊มทำงานบ่อยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม ถังพักแรงดันขึ้นมา อันนี้ผมเปิดนะ เปิดฝักบัว ทีนี้ผมก็จะลองเปิดถังแรงดัน ที่ DIY เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เขาจะ ปั่นน้ำขึ้นมา รอสักพักครับ นี่ ตอนนี้คือ ฝักบัวก็ยังเปิดอยู่ นะครับ ฝักบัวก็ยังเปิดอยู่ ก็จะเห็นว่าปั๊มเราเงียบ แล้วก็จะทำงานยาวขึ้น ก็จะทำงานยาวขึ้นครับ ทำงานยาวขึ้นเลย นี่ครับ ก็จะทำงานยาวขึ้นนะครับ เพื่อลดการพีคในการสตาร์ทของไดครั้งแรกนะครับ แล้วก็ถนอมอายุการใช้งานของ Pressure Switch ตัวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของข้อกังวลที่ถังน้ำจะเต็มถังเร็ว อันนี้ต้องรออีกสักระยะนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไง ว่ามันใช้แล้วดีขึ้นจริงหรือเปล่า หรือเต็มเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคเนาะ สำหรับการ DIY ก็ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ในการทำอันนี้เพิ่มขึ้นก็ต้นทุนประมาณ 500 บาท บวกลบไม่เกินนี้ครับ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ยังเปิดอยู่โอเค เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ถือว่าผ่านใช้ได้เลย โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อัปเดตตอนเช้าสำหรับการ DIY ถังพักน้ำแรงดันนะครับ ปัญหาคือ ปั๊มตัดถี่บ่อย เพราะว่าแรงดันในระบบค่อนข้างที่จะน้อย เราต้องเสริมตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดใช้งานอยู่นะครับ กำลังทดลองก็คือเพิ่มแล้วก็เปิดฝักบัวในบ้าน ปรากฏว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจครับ ปั๊มจะเห็นว่าปั๊มจะตัดทำงานยาวขึ้น แล้วก็ตัดนานขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้อาการจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือเปิดระบบถังพักแรงดันเนาะ ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นว่าปั๊มจะตัดต่อกันถี่มาก หนึ่งคือจะทำให้สวิตช์ pressure switch นะครับพัง 2 ในการเปิดปั๊มแต่ละครั้งครับ ค่อนข้างกินกระแสมากนะครับ อันนี้เราลองมาเปิดระบบดู นี่ครับ นี่คือการเปิดระบบนะครับ จะเห็นว่าปั๊ม ตัดยาวขึ้น ทำงานนานขึ้น นะครับโอเค สำหรับท่อ ถังพักเนี่ย ผมใช้ท่อ4 นิ้วนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นท่อ4 หุนเกลียวบน เกลียวในเกลียวนอกครับแล้วก็ปล่อยมา ตัวนี้ไม่ ได้ใช้มีไว้ปล่อยน้ำนะครับมีไว้ปล่อยอากาศ เพื่อที่จะระบายถังออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวระบาย ทิ้ง แล้วก็อันนี้เป็น ระบบมาเอาเข้า ถังพักนะครับ โอเคผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจครับแต่ ต้องมาดูกันอีกทีว่าเมื่อไหร่น้ำจะเต็มท่อนะครับ โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ